ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของยุคคาวบอยที่ทุกๆคนเนี่ยต่างก็มีอาวุธปืนเพื่อใช้ในการป้องกันตัวและใช้ในการต่อสู้รวมไปถึงการใช้อาวุธปืนพวกนี้เนี่ยไปทำร้ายผู้อื่นเพื่อปล้นสะดมหรือว่าล่าสัตว์อะไรต่างๆก็มีเนี่ยอย่างพี่คนนี้เนี่ยเห็นไหมวิ่งไปแล้วไม่รู้ไปทำความผิดอะไรมาส่วนพี่คนนี้เนี่ยเหรอพี่คนนี้เขาก็มีปืนและพี่คนนี้เขาก็มีปืนส่วนพี่คนนั้นเขาก็มีปืนคุณผู้ชมแต่ในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่ผมเนี่ยจะมาทำการโชว์ปืนให้คุณผู้ชมได้เห็นผมเนี่ยจะมาทำการเบียวคุณผู้ชมเบียวเป็นบทบาทนักล่าสัตว์แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปเริ่มนะผมจะขอเรียกม้าออกมาก่อนม้าคู่ใจของผมชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยขึ้นม้าไปแล้วผมเนี่ยก็จะต้องออกเดินทางไปในแหล่งที่สัตว์ต่างๆมันอยู่ฝั่งนี้คุณผู้ชมเขาเรียกว่าฝั่งของชนเผ่านะผมเนี่ยจะเดินทางจากนี้ไปฝั่งนี้เลยยาวๆแบบนี้ไปเลยนะโอเคควบม้าไปเลยซึ่งม้าตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคา 10,000 แต่ว่ามันก็ยังแรงไม่พออ่ะคุณผู้ชมมันยังแบบว่าเป็นม้าที่ระดับกลางนะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ดีกว่าม้าระดับต้นแล้วกันแหละม้าระดับต้นเนี่ยราคา100ซึ่งเรียกได้ว่าไม่ใช่ม้าเลยมันคือลาคุณผู้ชมยุคคาวบอยที่โหดเหี้ยมแต่ต้องขับลานะเหรอเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจซื้อม้าตัวนี้เลยราคา 10,000 และตอนนี้เนี่ยผมได้มาถึงจุดที่เขาเรียกว่า swamp คุณผู้ชม swamp หรือว่าหนองน้ำอะไรแบบเนี้ยบึงอ่ะคุณผู้ชมซึ่งบึงพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีจระเข้อยู่ด้วยและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะฆ่าจระเข้ได้เราก็จะได้หนังของจระเข้แล้วก็เนื้อจระเข้แต่ตอนนี้ผมมาถึงแล้วซึ่งที่แห่งนี้เนี่ยมันก็จะมีกวางอยู่เต็มเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกวางเล็กกวางน้อยเดี๋ยวนะแต่ต้องหาก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนเจ้ากวางอ่ะนั่นคุณผู้ชมรู้สึกว่าจะเจอแล้วนะเดี๋ยวขอลงก่อนเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยน้องกวางเขาอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเล็งเลยแล้วก็ซัดเข้าให้ซัดเข้าให้2ดอกคุณผู้ชมเรียบร้อยและกวางเนี่ยเขาก็จะ drop หนังกวางอันนี้คุณผู้ชมเก็บขึ้นมาแล้วก็เขากวางด้วยโอเคซึ่งเขากวางกับหนังกวางเนี่ยมันก็จะมีราคาของมันนะเขากวางเนี่ยราคา125ส่วนหนังกวางเนี่ยราคา100จากนั้นก็ขึ้นมาแล้วก็ไปหากวางตัวต่อไปซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละมันน่าจะไม่อยู่ห่างไกลกันมากหรอกแต่ในตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนคุณผู้ชมมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เดี๋ยวเข้าสู่ในตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะมองง่ายกว่านี้นะอ่ะนั่นคุณผู้ชมเจอแล้ว2ตัวเลย2ตัวเลยตรงนี้1ตัวแล้วก็ไอ้ฝั่งนี้อีก1ตัวนะถ้าเกิดว่าซูมเข้าไปดูดีๆเนี่ยจะเห็นไอ้1ตัวฝั่งนี้แต่ว่าผมจะเล่นในตัวนี้ก่อนละกันเฮ้ยมันวิ่งหนีโอ้โหวิ่งหนีไปแล้วเราเข้าใกล้เกินไปไม่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะวิ่งหนีอ่ะเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้พอแล้วก็ยิงยิงโอเค2นัดคุณผู้ชมล่วงเลยเจอไรเฟิลแต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนเมื่อกี้ได้เห็นแวบๆนั่นคุณผู้ชมโอ้โหมันกำลังนอนอยู่เลยนะซัดไปเลยซัดเรียบร้อย2นัดเน่าไปแล้วกวางแบบว่าหัวห้อยเลยอย่าหาว่าผมโหดร้ายเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมคือมันจะต้องทำเพื่อเราเนี่ยเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆและในวันนี้เนี่ยผมก็ตั้งใจไว้ว่าผมจะซื้อคันธนูสัก1อันคุณผู้ชมซึ่งราคาของมันเนี่ยหลักพันเลยเฮ้ยแต่เดี๋ยวโอ้โหตกใจนึกว่าตัวอะไรสีขาวม้าผมนี่เองแต่ด้านหลังของม้านะสิมันมีกวางโอ้โหแล้วมันหนีไปไหนเนี่ยอ๋อนี่คุณผู้ชมนี่โอ้โหเราเข้าใกล้ได้ขนาดนี้เลยเหรอถ้าอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันคุณผู้ชมล่าตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ากวางมันจะมองไม่เห็นเรานะแต่ตอนนี้มันยังไม่พอนะสิจำนวนหนังของกวางที่เราได้มาเนี่ยมันมีแค่ 4 อันเองแล้วก็เขากวางมันจะต้องเอาอีกเอาอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะผมเห็นเงาอะไรแวบๆเนี่ยเฮ้ยนั่นมันหมีนี่หว่าคุณผู้ชมผมเจอหมีโอ้โหในตอนกลางคืนแบบนี้ผมจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรอให้ถึงตอนเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยล่าหมีคือถ้าเกิดผมมาล่าตอนกลางคืนเนี่ยยังไงซะมันก็เสียเปรียบหมีเป็นอย่างมากเพราะเรามองไม่เห็นไงคุณผู้ชมคือเรามองเห็นได้แค่นี้เองอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนกลางวันเนี่ยเรามองเห็นได้แบบว่าไกลมากแต่เดี๋ยวนะนั่นใช่กวางหรือเปล่าเอ้ยกวางนี่นั่นมันกวางคุณผู้ชมโอ้โหเห็นเขาแล้วและตอนนี้ก็เป็นตอนกลางวันแล้วเหรอนี่คุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเช้าตรู่แล้วเดี๋ยวผมจะย่องเข้าไปใกล้ๆดูซิว่ามันเข้าใกล้ได้แค่ไหนเอ้าเฮ้ยไปแล้วน้องกวางไปแล้วซัดไปเลยเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาเก็บหนังกวางและหมีไปอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นมันแวบๆแถวๆนี้แหละนะโชว์คุณผู้ชมหน่อยซิว่าเองเนี่ยเก่งแค่ไหนไอหมีกริซลี่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นหมีที่ตัวใหญ่เลยอะคุณผู้ชมอ่ะนู่นคุณผู้ชมเจอแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นไหมโอ้โหมันแอบอยู่หลังหินเหรอแอบอยู่หลังเนินแต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้เกินเนี่ยไม่ได้คุณผู้ชมอยู่แบบนี้ดีกว่าอยู่ไกลๆแบบนี้แล้วก็อ่ะนี่มันลุกขึ้นมาแล้วยิงเลยยิงเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหมี ทีเดียวเฮ้ยคุณผู้ชมดูเลือดของผมดิตอนนี้เหลือ 20% น่ะดีนะที่มันไม่เข้ามาซ้ำโอเคตอนนี้ลุกขึ้นได้แล้วลุกขึ้นได้แล้วก็ reload กระสุนใหม่ก่อนคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรายิงมันใหม่อีกรอบนึงคือเมื่อกี้ถ้าเกิดผมรีบลุกขึ้นมาในระหว่างที่หมีเนี่ยมันยังไม่เดินออกไปนะมันจะเข้ามาซ้ำเราทันทีคุณผู้ชมประมาณว่าเราแกล้งตายอะแต่ตอนนี้มาขอซ้ำหน่อยหมดแม็กไปเลย อ่ะเรียบร้อยคือถ้าเกิดว่าแม็กนี้หมีไม่ตายเนี่ยผมตายแน่นอนเพราะว่ามัน damage เราทีเนี่ย 80% คุณผู้ชมและนี่คือสิ่งที่ได้นั่นก็คือหนังหมีและก็เขี้ยวหมีแต่ถ้าเกิดเรามาล่ากวางแบบนี้เนี่ยมันปลอดภัยกว่าคุณผู้ชมปลอดภัยมากกวางเนี่ยยิงแค่2ทีก็ตายแล้วไม่เหมือนกับหมีหมีนี่แบบว่าโอ้โหมันจะโหดไปไหนแต่ตอนนี้เรามาส่องดูพี่จระเข้หน่อยซิว่าพี่จระเข้เนี่ยเขาอยู่แล้วปะอ่ะนั่นคุณผู้ชมเจอแล้วพี่จระเข้ซัดไปเลย แต่ว่าพี่จระเข้เนี่ยถึกนะและ damage ของเขาเนี่ยก็รุนแรงคุณผู้ชม2ทีเนี่ยเราก็ไปพบยมบาลได้เลยแต่ว่าพี่เขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะวิ่งช้าเราเนี่ยสามารถที่จะวิ่งหนีเขาได้และนั่นก็เจออีกหนึ่งเหรอน้องกวางน้องกวางเห็นเขานะคือผมเนี่ยจะสังเกตเขาเขาไปเลยเนี่ยเขาเขาจะขาวมาก headshot ไป เรียบร้อยหนีไม่ออกนะน้องกวางหนีไม่ออกแล้วก็เก็บมาหนังกวางแต่เนื้อเนี่ยไม่เก็บเพราะว่าราคาถูกมากแต่ตอนนี้ภารกิจเรายังไม่เสร็จไงมันยังเหลืออีกนะตรงนี้เนี่ยอีก4ช่องเพราะฉะนั้นเนี่ยขออีกแค่4ตัวนู่นอีก1ตัวพี่กวางพี่กวางอ่ะเรียบร้อยดูเหมือนว่าจะได้เขาด้วยนะอันนี้เนี่ยเขาหล่นใช่ไหมอ่ะนี่คุณผู้ชมเขาหล่นจริงด้วย1อันแล้วก็หนังจัดไปอุ๊ยแต่ว่าเจออีกแล้วคุณผู้ชมเจอน้องหมีซัดเลยซัดเลย โจทย์เก่าหรือเปล่าไม่รู้นะโจทย์เก่าหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหแต่ว่าโดนแล้วโดนแล้วและอย่าเพิ่งลุกนะตอนนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรากดกระโดดขึ้นมาตอนนี้เลยเนี่ยรับรองว่าหมีเข้ามาซ้ำแน่เราจะต้องแกล้งตายไปก่อนคุณผู้ชมเนี่ยแกล้งตายอ่ะจากนั้นก็ลุกได้แล้วดูเหมือนว่าหมีเนี่ยเขาจะไปไกลแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาซ้ำต่ออีก1แม็กนะแต่ต้องระวังนะคุณผู้ชมรอบนี้เนี่ยต้องเอาให้หมีเขาตายเลยเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ตายเนี่ยเขาวิ่งมาตบเราทีเดียวเนี่ยของเราหล่นหมดตัวแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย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 อย่าโอ้โหคุณผู้ชมเรียบร้อยของผมหล่นหมดตัวแน่ของที่เก็บมาเมื่อกี้โอ้โห เรียบร้อยคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรียกม้าเรามาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเนี่ยเราไปดูว่าของที่เราทำหล่นไว้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นไหมของหล่นหมดตัวจริงคุณผู้ชมไอ้ของที่แบบว่าเราสามารถเก็บมาอะไรแบบนี้มันจะหล่นนะแต่ไอ้พวกปืนอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะไม่หล่นคือมันต้องแยกกันด้วยแต่ตอนนี้ต้องรีบไปขี่ม้าไปเลยขี่ม้ากลับไปแถวนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นแถวๆนี้แหละเฮ้ยอยู่ตรงไหนหาดิหาดิโอ้โหไอหมีอยู่ตรงนั้นอ๋อนี่คุณผู้ชมเจอแล้วเนี่ยเห็นไหมของผมหล่นเพียบเลยตรงนี้เนี่ยแล้วก็ไอหมีมันเฝ้าอยู่ไงเพราะฉะนั้นมาซัดเลยซัดซัด มาดิมาดิโอ้โห มันยังไม่ตายอีกเหรอเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งซ้ำนะเฮ้ยไปไปก่อนเฮ้ยดูดิคุณผู้ชมมันมายืนจ้องอยู่แบบนี้เนี่ยเฮ้ยน่ากลัวโอ้โหแล้วมันนอนเฝ้าเลยอะนอนเฝ้าเลยมาลุกเลยเฮ้ยลุกแล้วก็ซัดซัดซัดโอ้โหคือถ้าเกิดว่าไอหมีมันเข้ามาตบผมอีกรอบเนี่ยตายผมตายแน่นอนจากนั้นเนี่ยผมต้องรีบมาเก็บของผมทั้งหมดเลยคุณผู้ชมนี่ยังดีนะที่ของผมเนี่ยมันยังอยู่ไม่มีใครมาแย่งเก็บเป็นโชคดีของผมแท้ๆโอ้โหดูสิคุณผู้ชมมูลค่าเนี่ยเป็นพันนะไอของพวกนี้เนี่ยวางกันแบบว่าเรียงรายขนาดเนี้ย เอาเฮ้ยแล้วมันหายคือถ้าเกิดว่าผมมาเก็บช้ากว่านี้เนี่ยรับรองได้เลยว่าของทั้งหมดเนี่ยหายเกลี้ยงแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะต้องกลับไปขายและไม่ต้องรอให้เต็มก็ได้คุณผู้ชมกลับไปขายเลยเพราะว่ามันเสี่ยงไงแต่ว่าตอนนี้เจอกวางหนึ่งตัวนี่ ระหว่างทางกลับนะซัดไปเลยได้มาอีกเท่าไหร่เนี่ย100โอเคซึ่งก่อนที่ผมจะไปขายเนี่ยคุณผู้ชมผมก็จะมาแวะทำเหมืองตรงนี้หน่อยแล้วกันซึ่งอาชีพทำเหมืองเนี่ยผมก็ได้ปลดล็อกมาประมาณเลเวล5เลเวล10แล้วมั้งซึ่งแร่พวกนี้เนี่ยคุณผู้ชมราคาของมันเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะแต่ว่าโดยประมาณแล้วเนี่ยระดับเบื้องต้นเนี่ยราคามันก็จะอยู่ที่ก้อนละ 20-30 คุณผู้ชมแต่ว่ามันเป็นอะไรที่หาง่ายไงแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะต้องมาขายของทั้งหมดคุณผู้ชมและเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปซื้อธนูเลยแล้วมาดูซิว่าธนูเนี่ยมันจะราคาสักเท่าไหร่ซึ่งไอคนนี้เนี่ยก็จะเป็นคนรับซื้อของนะเราสามารถกด F ขายทั้งหมดไปได้เลยได้มา 1,585 แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องไปในที่ที่แห่งหนึ่งที่เขาขายธนูซึ่งที่แห่งนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงนี้กำลังเดินทางไปแล้วก็เดินทางไปฝั่งนี้ เอ้าโอ้โห แม่เจ้าล่วงม้าซะงั้นนะให้ม้าลุกขึ้นอย่านอนนานคือม้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขับไม่ดีเนี่ยมันจะแบบว่าล้มได้คุณผู้ชมเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เลยอะไรแบบเนี้ยเกมนี้เนี่ยแอนิเมชันมันเป็นอะไรที่แบบว่าผมชอบอ่ะมันโดนจิตโดนใจผมเลยแต่ถึงแม้ว่าในตอนคืนมันจะค่อนข้างมืดไปหน่อยแต่มันก็ได้อารมณ์ไปแบบคุณผู้ชมและนี่แหละคุณผู้ชมที่แห่งนี้แหละคือจุดที่ผมเนี่ยสามารถจะซื้อธนูได้เข้ามาเลยพี่เขาก็จะโบกมืออยู่แล้วกดคุยกับเขาไปแล้วก็มาดูตรงที่ special ตรงนี้และนี่คุณผู้ชมราคาธนู 3,100 ส่วนอันนี้ราคา 8,000 เหรอผมจะซื้อแค่ 3,000 แล้วกันนะ longbow หรือว่าธนูยาวกดซื้อไปเลยจากนั้นเรามาลองสวมใส่ดูซิอ่ะโอเคคุณผู้ชมผมสวมใส่ธนูแล้วซึ่งธนูเนี่ยมันก็จะมาสวมใส่แทน sniper หรือว่าไรเฟิลของเรา อ๋อเขากดคลิกค้างไว้เลยคุณผู้ชมคลิกค้างแล้วก็ปล่อยไปเลยแบบนี้แล้วก็กดคลิกค้างไว้อีกแล้วก็ปล่อยไปแบบนี้อ๋อคุณผู้ชมเข้าใจแล้วตอนนี้ผมใช้ธนูเป็นแล้วเพราะฉะนั้นแหละเรามาลองกันเลยไปล่ากวางด้วยธนูนะอ่ะนั่นคุณผู้ชมเจอแล้วกวางหนึ่งตัวขอเล็ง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 แล้วก็ โจ๊ะเข้าไปโอ้โหคุณผู้ชมทีเดียวเลยนะธนูแรงมากคุณผู้ชมราคา 3,000 ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะมาเป็นอาชีพล่าสัตว์เนี่ยเราสามารถใช้ธนูราคา 3,000 นี้ก็พอแล้วมั้งแต่มันข้อเสียหน่อยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโดนปล้นเราจะไม่สามารถที่จะเอาธนูไปสู้เขาได้ไงเฮ้ยแต่เดี๋ยวโอ้โหหมีนี่ว่ามองแทบไม่เห็นเลยปะโถเอ้ยโอ้โหมาอยู่ในความมืดแบบนี้คือไม่ไหวแน่นอนคุณผู้ชมถ้าเกิดใช้ธนูล่าหมีเนี่ยคือถ้าเกิดล่ากวางเนี่ยพอได้แต่ล่าหมีใช้ธนูไม่ไหวนั่นคุณผู้ชมเจออีกแล้วหนึ่งตัวน้องกวางน้องกวางโหยวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนียิงเข้าไปไม่โดนเฮ้ยมันไม่ค่อยแม่นเลยว่ะคุณผู้ชมมันเหมือนกับว่ามีแรงย้อยด้วยอะย้อยเหรอโดนเข้าไป4 75อ่ะและนี่อีกหนึ่งตัวได้ยินเสียงร้องได้ยินเสียงร้องแล้วก็โจ๊ะเลยเน้นๆโอ้โห78โดนหัวแค่78เองเหรอโอ้โหนึกว่าจะแบบว่าคูณ2แต่ถ้าเกิดผมใช้ธนูล่าจระเข้ล่ะได้หรือเปล่าอ่ะนั่นคุณผู้ชมเจอแล้วจระเข้หนึ่งตัวกำลังว่ายน้ำเลย เฮ้ยแล้วมันมีติดพิษด้วยเหรอธนูอะธนูแบบว่าโดน damage เพิ่มเติมทีละ2ทีละ2แบบนี้คุณผู้ชมดีมากคุณผู้ชมธนูดีอะแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมจระเข้มันไต่ขึ้นมาแล้วเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนเนี่ยคุณผู้ชมมันไต่ขึ้นมาแล้วโอ้โหแล้วมีธนูปักด้วยที่ตัวจระเข้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนไปหนึ่งทีโดนไป40 damage เฮ้ยแล้วมันจะมาซ้ำเหรออย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกนะคุณผู้ชมตอนนี้อย่าเพิ่งลุกปล่อยไปเลยคือถ้าเกิดว่าเราลุกตอนนี้จระเข้มันไล่ตบเราแบบว่าตายแน่นอนเราต้องอย่าเพิ่งลุกตอนนี้รอให้เลือดเราเพิ่มก่อนเฮ้ยจระเข้จองล้างจองผลาญอะไปแล้วตอนนี้เราก็ลุกได้แล้วพอลุกเสร็จปุ๊บเราก็ไล่ยิงหลังเลย นี่ไงโดนเข้าไปอีกหนึ่งที58และก็เข้ามาอีกเหรอเข้ามาก็โดนอีกเรียบร้อยคุณผู้ชมจระเข้ก็พอจะล่าได้อยู่นะเนี่ยได้หนังจระเข้มาแล้วแต่เมื่อกี้ผมเห็นกวางใช่ไหมมันเดินไปแถวๆนี้อ่ะนี่คุณผู้ชมเจอแล้วมันยืนอยู่บนก้อนหินขอแบบเน้นๆเลยนะเข้าหัวไปเลย <laughs> เรียบร้อยได้ไปอีกหนึ่งตัวน่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมควรจะเลิกฆ่าสัตว์ในตอนนี้ได้ไหมพอแล้วคุณผู้ชมเลิกฆ่าสัตว์นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาของพวกนี้ไปขายก่อนแล้วกันแล้วผมเนี่ยก็จะไปซื้อม้าด้วยเพราะว่าผมเนี่ยต้องการซื้อม้าที่เร็วที่สุดในตอนนี้ซึ่งราคาของมันเนี่ยก็ 30,000 เลยและผมเนี่ยก็เก็บเงินมาแบบว่า2วัน3วันเลยนะไอ้เงิน 30,000 นี้เนี่ยและนี่เนี่ยมีหนองน้ำด้วยนะหนองน้ำพวกนี้เราสามารถลงไปว่ายได้ด้วยซึ่งในหนองน้ำเนี่ยเขาก็จะมีปลาแต่ผมเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นนะว่าปลาพวกนั้นเนี่ยเราจะจับได้หรือไม่คือมันยังไม่มีระบบเบ็ดอ่ะคุณผู้ชมหรือว่ามันอาจจะมีแต่ผมไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรเรามาถึงร้านแล้ว General Store เข้าไปเลยเข้าไปขายของทั้งหมดซึ่งมันก็ไม่มีคนอยู่ได้มา600โอเคซึ่งจุดที่ผมจะซื้อม้าได้เนี่ยมันก็จะอยู่อ๋อตรงนี้คุณผู้ชมเราจะต้องเดินทางไปตรงนี้หน่อยใกล้ๆเองนี่เราเดินทางไปฝั่งนี้มันจะมีจุดบอกเลยว่าตรงไหนซื้อม้าได้นี่เห็นไหมมันจะโชว์แล้วแล้วก็ขับม้าเข้าไปเลยขับม้าเข้าไปในโรงม้าแบบนี้แล้วก็ลงม้าแล้วก็ไปคุยกับพี่คนนี้เขาก็จะโบกมือกดซื้อม้าและนี่คุณผู้ชมม้าตัวนี้เนี่ยชื่อมูราคาเนี่ย100เหรียญถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาซื้อไปใช้ในตอนต้นๆเนี่ยก็ซื้อได้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่หรอกแต่ว่านี่คือม้าที่ราคา 30,000 American Standardbred แต่ว่าความเร็วมันจะไม่ได้เยอะมากแค่ 4 เอง แต่ว่าความถึกเนี่ย 5 เลยนะ ไอ้ม้าสายพันธุ์อเมริกันตัวนี้ แต่ตัวนี้นี่ความเร็วแบบว่า 5 เหรอ ผมจะเอาตัวไหนดีวะเนี่ย เออ เดี๋ยวขอดูไปก่อนนะ เป็นไอ้ตัวนี้แล้วกันคุณผู้ชม ชื่อว่ามัสแตงเนี่ยราคา 30,000 นะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยราคา 30,000 เหมือนกัน แต่ว่า stamina เนี่ยมันจะมีแค่ 4 แต่ตัวนี้เนี่ยมี stamina 5 แต่ว่าเลือดเนี่ยหลอดเลือดของเขาเนี่ยมีแค่ 3 ส่วนตัวนี้มี 4 ก็คือเราเลือกเอาอ่ะคุณผู้ชม มาซื้อมาเลยเรียบร้อยคุณผู้ชม อ่ะ มาแล้วม้ามัสแตงของผม โอ้ย ม้ามัสแตงมาแล้ว แล้วมาดูซิความเร็วมันสักเท่าไหร่ โอ้โห คุณผู้ชม เร็วกว่าเดิมอ่ะ เร็วกว่าเดิมมาก แล้วแบบว่าเราควบให้เขาพยศแบบว่ารัวๆได้เลยอ่ะ เออ ดีมาก แต่ว่าตอนนี้ผ่านมาที่สถานีรถไฟเหรอ ขอปล้นหน่อยละกัน ซึ่งมันมีถุงเงินที่วางอยู่ตรงนี้เหรอ เราเก็บไปเลย และไอ้นี่มองหน้าเหรอ มองหน้าใช่ไหม มองหน้าก็โดนสิ อ่ะ เป็นไงล่ะ กลัวไหม กลัวไหมฮะ เจอปืนเนี่ย ไปเปิดลิ้นชักเลย เออ เปิดตู้ให้หมด แล้วก็ไปซะ โอเค <laughs> คุณผู้ชม เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ย เราสามารถใช้ปืนของเราเนี่ยขู่ NPC ได้คุณผู้ชม แล้วเราเนี่ยก็มาหยิบเงินพวกนี้คุณผู้ชมเนี่ย เงินพวกนี้ แต่ว่าเราจะต้องรีบไปคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะมีคนมาแล้วเนี่ย เห็นไหม แต่คนนี้ไม่มาจับว่ะ คนนี้ไม่ใช่คนดีแน่เลยคุณผู้ชม เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีคนมาจับเราในตอนนี้เนี่ย เขาก็จะสามารถขโมยเงินเราไปได้เลย <laughs> ไอ้คนนั้นมันเป็นคนไม่ดีเหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยร่วมกันได้คุณผู้ชม เราร่วมกันปล้นเลย แต่จะต้องเอาเงินมาที่จุดตรงนี้คุณผู้ชม เขาเรียกว่าซ่องโจรนะ เราต้องเอาเงินมาที่ซ่องโจร แล้วเราเนี่ยก็จะได้เงิน 500 เลย ไอ้ถุงเงินเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมหายไปแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยเรามีค่าหัวขึ้นไงคุณผู้ชม ค่าหัวเราเนี่ยมีอยู่ที่ 41 แล้ว เอ้า เฮ้ย ใคร ไอ้คนเมื่อกี้หรือเปล่า ฮะ จะลองหรือเปล่าฮะ เจอธนูหน่อยสิ นี่ไงโดนเข้าไป โดนธนูเข้าไป เฮ้ย แล้วมันยิงสวน ยิงสวนเหรอฮะ ยิงสวนเหรอ นี่ไง ไม่ตาย ไม่ตาย โอ้โห มันหลบ มันหลบ งั้นโดนปืนสั้น โดนปืนสั้น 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 โดน โดนไปดิ เฮ้ย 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 โอ้โห สู้มันไม่ได้คุณผู้ชม เฮ้ย คนนี้มันเป็นใครวะเนี่ย ซึ่งในคลิปวิดีโอหน้าเนี่ย ผมจะต้องกลับมาเบียวอีกครั้งอย่างแน่นอนคุณผู้ชม ส่วนคลิปนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย